เขาเจ้าเขียนเฮ็ดกระทะนะ เฮ็ด เฮ็ดก้อนเสาแล้วก็ก่อไฟแล้วก็กระทะค้าง ตกนรกว่าซั่นโอ้ย เขียนว่าตั๋วกันตัวนี้
ของจริงที่ไหนหลวงปู่
โอ้ยมันนรกใหญ่นี่มันคือจังหนองน้ำเฮานี่ น้ำแดงจังหึง มันเป็นน้ำแดงๆเอ่อพวกตกนรกก็ว่ายอยู่หั่นน่ะลอยอยู่หั่น ลอยเป็นแถวอยู่ เออ ลอยลอยอยู่ในนรกหั่นน่ะ เอ่อเนี่ยลอยอยู่หั่นมีแต่กระดูกเด้ มีแต่โครงกระดูกกระสร้างอยู่ หัวก็หัวหัวหัวก็กะโหลกหัวผีคนเนี่ยเนาะมันก็เป็นกะโหลกหัว มีแต่กระดูก มอกกอกมอกกอกอย่างนี้นะ ลอยนี่มันเป็นนรกมหาอเวจีนรก นรกใหญ่ อ่าแล้วก็ซุ่มพ้นจากนรกใหญ่เนี่ยมานรกน้อยเป็นหลุมเป็นบ่อคือยังบวกคุ้ยเฮานี่ล่ะ เต็มสิลึกเด้ ปีนขึ้นปีนลงนั่นฟังแปลนมา มัน ตกแล้วตกอีก ปีนแล้วปีนอีก อันนี้หลุมน้อย พ้นจากนี่ไปแล้ว บ่ได้ตกนรก แต่ว่า ไปเป็นคือสัมภเวสีสัญจรไปได้ คือหมาจรจัดนี่แหละ กัน เวลาใดได้เสวยผลกรรมเนี่ย ไฟสิลุกฟู่ๆขึ้นน้ำตัวนี่ ไหม ออกฮ้อนตาเรียกตาล้านเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง เอ่อต่อไปก็อาทิตย์ละครั้ง ต่อไปก็เดือนละครั้งมันก็ค่อยห่างไป ต่อไปก็ปีละครั้งต่อไปก็บ่มีก็ จ่อยผอมไปอยู่ซั่นน่ะ อึดอยู่อึดกินบ่มีกิน อันนี้ซุ่มพ้นจากนรกนะ ซุ่มสิได้เกิด สำนึกบุญได้อ่ายามมีการมีงานเพิ่นเทศน์เพิ่นหยัง ได้ยินฟังเทศน์ได้ยินเสียงเทศน์โอ้ย ผู้ข้า เกิดมาบ่ได้ทำบุญนำเพิ่นจักเทื่อซะบ่ได้เป็นจั่งซี้ล่ะ จิตนั่นน่ะสินึกจั่งซั้น พอนึกจั่งซั้นโอ้ย กันได้เกิดชาติหน้าสิได้ ไปทำบุญซะดอกบ่ได้เข้าวัดเข้าวา เป็นเปลี่ยนสภาพเด้ เออคอยเปลี่ยนสภาพ ก็สิเป็นบาปคือเก่าแหละแต่ว่าบ่บ่บาปหนักปานนั้น เออ ต่อไปก็แสวงหาที่เกิดได้รวมกัน